สำบายดีพี่น้อง พบกันยามแลงพี่น้อง อาหารเฮามื้อนี้ป่นเขียดอีโม่หมักแตงผักซี กินข้าวแลงพี่น้อง บ่แม่
ฮะ
ปะคุณว่าบ้านนาบ่อใต้น่ะไผ
จักเหลว
เล่าเล่าพี่น้องเฮาแล้วอะ
ตายเฮิงไปได้อะน่ะ
อ้าวเฮา
ร้านพอควงครับ
หึ
เล่าพี่น้องเฮาแล้ว
เฮ้ยพี่น้องเฮาร้านเขาควง
ลูกนักขึ้นร้านไม่ทุ่ม
เออบักได้บักได้
บักกบคือว่ะ
อารมณ์ฟัง ลูกเขาเองนะ
ลูกป้าปิ่นบอก
ลูก ผู้ชายลูกใคร ลูกบอกยังเหรอทั้งเขา
แม่นดิพี่น้องเฮา
เออก็มาแล้วมาอื่นก็ไปเหรอก็ติด
อืม
แม่ข้าเจ้ากับน้อง น้องพ่อเฒ่า แม่ข้าเจ้ากับเอื้อยพ่อเฒ่า
อ้าว
เอื้อยพ่อเฒ่า
เออสรุปแล้วล่ะพี่น้องเฮาบ่สนะตายนี่
อืมอืม
อืม
ป้าปิ่นน่าก็เป็นเอื้อยกู
เออ
จักแล้ว
เออรู้จักแล้ว
อืม
ลูกบอกยังแล้วลงจ้ะ
เฮาก็ได้ยินแต่ประคุณว่าเฮาว่าแม่นที่พี่น้องเฮามันก็แม่นเหอะเราอ่ะเพียงที่บ่แม่น
อืม อืม
เมื่อถามเอ้ยบูเบิ่งเด้อเถอะ
โลกกงย่าง
ฮะ
โลกกงย่างว่าข้างกงม่วง
ก็คือยังกงย่างอ่ะ
รักแล้ว
โอ้ย
เรายังเราอยากหอ
เจ้าขึ้นอเมริกาโอดบอกขึ้นยังบอก
เออ
อาทิตย์หนึ่งแล้วแหละมันช่วง
ตกตกลงแล้วบ่บอกไผหาได้ยินบ่
อืม
เออ
มันบ่บอกไผว่ามันตกต้นไม้
อายุเท่าใดฮะ
เก้าเอ็ดปี
บ่ทันได้มีเมียบอก
ยังเหรอ
ยังบ่ทันมีแล้วบักกบ
น้องป้าปิ่นฮะแหละ ก็ว่าลูก
ล้านนะ
มาคันว่าลูกลุงควงกะน้องป้าปิ่น
ล้านล้านล้านอีตาควงประคุณว่ะ
โอ
ล้านปลาปิ่นเองนะ
้ ลูกน้องสาว
น้องชาย
อืม
ลูกน้องชายบอกคือลูกน้องสาว
อืม
อีพอเอาเลยนะยาสีฟันน่ะ
ไป
เขาชื่อมาหา คอเกต
ใช่
นี่ นี่
โอ้ย
<laughs>
ต้องแน่ว่า ไปอยู่คนละบ้านนะบ่จักกันเลยลูกหลานกันเลย
อืม
จักแต่ผู้ใหญ่ฮะ
ไปอยู่คนละบ้านคนละเมืองบ่
อืม
อยู่ว่าไหน
มันนะ
อยู่หน้าบ่อเลย
อืม อันนั้นแล้วเจ้าห้องอยู่คนละบ้านวะหูจักแต่พวกใหญ่ฮะ
อืม
บัดเป็นลูกสามลูกสามล้านไปกับบ่จักเขาแหละ
เนาะ
อืม
คันรุ่น
ลูกบอกนางแหละจอนเนาะ
อืม ตกกงย่างแล้วมาข้างกกม่วง คำแม่นชักยมชักยาหันชี
เออ ตกมันข้างหัวลกลงมาเลย
ตกลงมาสองต่อไว้นะยาน่ะซักอยู่ผัดบ่ได้ย่างมันละนอกยาน่ะที่เขากันบัดนี้
อืม นอกจากหยังหัง กะจนได้สี่หามื้อบ่จะได้ตายนี่
เจ็ดมื้อ
อืม
โอ้ตกกงยางข้างกงม่วงเผื่อมันสิ
คืนหนึ่ง
โอ้ย
ตายนะมันก็ตายต้นมัน
จักลูกผู้ใดแหละ
เจ้าก็บ่จักวะ ให้เงินก็ให้เงินจะปะคุณว่าว่าพี่น้องมึงไว้ห่วยเฮาเฮาคือบ่มีพี่น้อง
บ่ ก็มีแล้วป้าปิ่นกับแม่
เฮาบ่จักเลยเนาะเจ้าบ่ได้เว้าให้ฟัง
แม่เขาเจ้าน่ะก็เป็นเอื้อยแม่เฮา เป็นเอื้อยลูกเอื้อยลูกน้องเขาเจ้า
อืม
อืมแม่เฒ่าทุ่มน่ะ แม่เฒ่าคิงชื่อเพิ่น
อืม
แม่เฒ่า แม่ บ่แม่เฒ่าคิงเนี่ยแม่แม่เฒ่านวลเนาะ
อืม
แม่เฒ่าหยังอัน แม่ก็แม่ป้าทุ่มนี่แม่เฒ่า
จังแล้วจากก่อน
อืมลืม
มันตกได้จักมื้อแล้วมันบัดนี้แหละประคุณเล่าว่าเขาขึ้นไปปลุกยามมื้อเช้าน่ะนอนแข็งเกเรอยู่บ่
เอ้ยห้องเลือดนะฮะ
เออเลือดมันเลือดมันนั่นแหละ
เลือดมัน ซ้ำมันอีหยังมันก็อัดหัวจอกหัวใจก็ตายเลือดบ่เดิน
ขึ้น
ตกลงมันก็บวบซ้ำ
เออบวบช้ำทั้งในหั้นแหละเนาะ
อืมเทิงกินยาเทิงอีหยังเฮาก็ บ่ได้เจ็บแห้งก็หนึ่งเสือดำเสือหยังห่มน้ำมันก็เลือดละลายมันก็
ผัดบ่ได้อ้าง ผัดบ่ได้นึ่งยังห่มอยู่เนี่ย
อืม
ขึ้นไปปลุกแล้วนอนตายแข็งเกเรอยากตายแต่เฮิงบ่ได้ได้ยินประคุณดอกซอน
อืม โอ้ย ตายตกกกไม้
ตายคืนนี่เนี่ยตายอะไร
อืมตายกกตกกกไม้กกตอก
ตายแต่ว่านี่ก็พอหายพอดอกแต่ว่านี่ก็บ่ฟุกอยู่
แต่สิตายขึ้นนี่แหล้วมาหัก
<laughs> แล้ว
ผัดบ่ได้ยากบ่ได้หยังบ่
บางสิบโมงนี่นะเขาจะแก่ลงไปใส่สิบโมงสวยๆนี่
อืม
เออมันก็เวียงเขาโทรหา โทรหาพอหลอดเดี๋ยวได้เบิ่งพุ่ม
เออก็สิหาก็สิปลุกมันหั้นแหล้วแม่หาก็สิปลุกมันหั้นแหละแล้วหัวมันตายแล้วก็
อ่า อืม
ของคน ตามประสาวัยรุ่นนั่นแหละเนาะมันก็นอนตื่นสวยแหน่หน่อยหนึงหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม บ่เห็นมัน ตกกกไม้กกตอกแล้วบ่ปลุกมันสิว่าแล้วมันสิเฮ็ดหยังได้สิว่าบ่จักโลด
อืมให้มันนอนพักผ่อนอิหยังประมาณนี้เออมื้ออื่นก็จะเอาลงป่า
อืมให้มันนอน
อืม
อืม
บุญแล้วเปล่า
เอออันครูบุญเพิ่นก็มาบอกคือกันบ่ให้ลงจังหันเพิ่นน่ะมีเวียกอยู่นะบ่
อืม
เออยายครู่ก็มาบอกอีก
อืม
เออยะครูก็มาบอกว่าบ่ให้ลงจังหัน
ก็มาบอกว่าเรียนเลยนะ
เออมาบอกก็
อืม
สองเทื่อเด้ที่จะว่างก็เพิ่นก็มาบอก
อืม
นะบอกก็มาบอกอีก
ออกมายังไงอ่ะว่าบ่บอกว่าลูกจะหันว่า
อืม
คนตายนะบอกมันได้ก็ลงน้ำมือนคนนะ
อืม วันค้านเนาะ
อืม
อืม
วันค้านก็สิเป็นหยังเด็กน้อยคันพอเฮือนพอซ่านน่ะเพิ่นบ่ให้เอาลง
วันค้านหาใด
เออ
มันเป็นหยัง
มันอยากตายนำกันหลาย วันค้านน่ะมันผ่านไปเบิด
อืม
มันอยากตายหลาย
อืม มันมันวันแข็งบ่เขาเจ้าว่า
อืม เพิ่นบ่ให้ทิ่มแม่เฮานี่เด้ ตายก่อนหมู่ ตายเดือนเจ็ด
อืม
กะวันค้านเอาลงวันค้านของเพิ่นว่าวันค้านมันวันแข็งมันตกป่าตกหยังเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเว้าแล้วเอาแม่เฮาลงแล้วบัดนี้เดือนสิเดือนสิบเอ็ดมาอ้ายตาย
ตายเรียงกันไปเลย
ลุงคำตาตายปีเดียวน่ะ
อืม
บัดนี้เดือนสิบสองมาแม่เฒ่าตาย
อืม
เรียนกันน่ะ จะว่าจนสิบ่มีบ่อนอยู่เว้าพื้นแม่ตายเดือนเจ็ดลุงคำตาตายเดือนสิบเอ็ดแม่เฒ่าตายเดือนสิบสองเรียงกันเลื่อนเลี่ยนเดือนบัดนี้
อืม
อือจังว่ามาตายสามศพแต่จนลูกเต้าก็งอมงอมไปเบิดแหละบ่งอมงอมเห็นแล้วตายเกลื่อยๆลงเพิ่นก็เลยว่าวันค้านบัดนี้เพิ่นเลยหลีกวันค้านเห็นบ่ผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นหลีกวันค้านได้พอเฮือนแม่ซ่านน่ะบ่บ่ได้เอาลง
อีพ่อก็มาจกดากใส่กล้องแหละ
เพิ่นบ่ได้เอาลงผู้มื้อนี่
ลูบ หูถ่วงลูบไปรวยๆลูบขึ้นหัวขึ้นหางไปเลย
อืมแต่ว่ามันอันน่ะมันแพ้มันแพ้
ไปคั่วแต่เว้นจนค่ำเลยอย่างบ่ทันก้อย
โอ้ยหากะสิก้อยปลาโตจนปลาเหมือนโตหาโลพู้นบ่
เออ
ผู้จุสามแผ่นแป้นในตีนจ้ะน่ะ
เออปลาอีตูใหญ่
ปลาอีตู้ใหญ่
เออ
พ่อเฒ่าหากะก้อยหั้นน่ะนะ
ชื่อร้านอะไรนะ
เพิ่น
จักเด้เฮาบ่จัก
เพิ่นว่าเพิ่นนายเขียวนายเขียวเพิ่นสิซื้อเพิ่นว่าใหญ่ไปได้เพิ่นก็สิซื้อสิเอาคั่วแหละสิเอาเมี่ยนตู้เย็นบัดอยากแล้วเอาออกมากินถ้ากินปลาขาวก็บ่ได้กินหยังก็มีแต่พิษเพิ่นว่า
อืม
คันเห็นปลาอีตู้ใหญ่แล้วสิเอา
อืม
อืมแบบว่าปลาหว่าปลาอีตู้หั้นนะ
อืมอืม
ถ้าปลาอันมักบ้านเพิ่นก็บ่เอาปลาคงปลาเคิ่งปลาคุ้นก็บ่เอา
มันขี่ไม่แต่มันบ่คือ
กินข้าวก่อนพี่น้องฮะ
ขี่ไม่แต่มันบ่
มีแต่น้ำมันนั่นแหละน้ำมันเบิดกระโตมัน
โอ้ยปลาเอ้ยคูด
ข้าแต่ว่าพี่น้องเอ้ยกินข้าวก่อน
บ่เห็นเอาหนึ่งเฮ็ดมากิน
เฮาเฮาเฮา
เฮาก็เอาใส่ถ้วยน้อยแล้วติดแล้วเอาข้าวเมี่ยนเด้อมันสิ
เฮาบ่อยาก
บ่อยากกับเอาใส่ถ้วยแล้วก็ติดแล้วมันก็เอาเข้าตู้เย็นมัน
หมกลิ้น
เฮาเฮาอิ่มเฮ็ดแล้ว
สิบุ อืม
แต่ว่าเฮ็ดเกิดอยู่ในไสเฮาเป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่บ่จัก
อ้าวแม่มันหาอีกหมื่น
ป๊าดโธ่อีแม่พี่เฮ็ดสิงจ้ะติ
ไปหามาหนึ่งเมี่ยน
พี่น้องเพิ่นว่าเนาะเอาใส่ตู้เย็นเวียนเด้อสาวซุยเพิ่นว่าหนึ่งแล้วเก็บใส่ตู้เย็นไว้คันมันหลายนะ
อืม
โดยพี่น้องเก็บใส่ตู้เย็นไว้หั้นแหละเนาะ
อืม
คำว่าโดยทางบ้านสาวซุยน่ะถ้าเป็นทางพี่น้องประเทศไทยก็ทำนองว่าค่ะว่าจ้าหั้นแหล้วพี่น้อง
จ้าจ้า
จ้าหั้นแหละพี่น้องก็ใส่ได้บ่สองคำหั้นแหละทั้งค่ะทั้งจ้าหั้นแหล้วเพราะว่าทางบ้านเฮามันก็สิเป็นคำสุภาพเนาะโดยเด้พี่น้องมีแต่สิเว้ากันโดย
โดย โดยผู้ค้า
แต่ภาษาบ้านเฮาน่ะ ถ้าเอานั่น
ขาน้อยขาน้อยโดย
เอานั่น เอานั่นเอานี่ให้กันน่ะสิมีแต่ขอบใจเนาะทางบ้านเฮาน่ะสิบ่เน้นแบบว่าขอบคุณหั้นนะบาง บางเทื่อบางท่าน เอฟ ซี เพิ่นบ่เข้าใจก็ว่าเนาะ ว่าว่าแก่แดงอิหยังประมาณนี้นะแต่บ่แม่นพี่น้องเอ้ยแต่ทางบ้านเฮาน่ะมันสิเน้นแบบว่าขอบใจเด้อแบบซี้นะประเพณีเว้ากันแนวนี้เนาะพี่น้องทั่วประเทศอันว่าขอบใจเด้อนี่ อันน้อยนักสิมีแบบว่าขอบคุณค่ะอิหยังหั้นนะเพราะว่าอันเฮาบ่เคยใช้กันคำนี้พี่น้องมีแต่คือผู้นั้นผู้นี้เอาให้ขอบใจเด้อคือถือว่าสุดยอดพี่น้องเป็นคำที่สุภาพแล้วก็ เป็นคำที่นอบน้อมเนาะที่ผู้น้อยใช้กับผู้ใหญ่แล้วก็
ไปแล้วอาบน้ำอ่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ใช้กับผู้ใหญ่เนาะเป็นคำคำเดียวกันได้เบิดหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไม่จะเหือ เหือเรื่องเป็น
ขอบใจเด้อ
อืมเกลือ
คือเฮาสอนลูกสอนหลานเฮานี่ก็ เอานั่นเอานี่ให้นี่ก็มีแต่ขอบใจหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ความนอบน้อมแบบว่ามีแต่ขาน้อยโดยเบิดเท่านั้นความเล่า
ความนอบน้อม
กับผู้ค้า
เว้า เว้าเว้าอันเว้าพื้นขอบคุณกับขอบใจหั้นนะมันก็ทำนองมันก็บ่ต่างกันดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
อืม
บางบางบ้านหรือว่าบางพื้นที่เพิ่นก็ว่าถ้าขอบใจนี่มันเป็นคำแบบว่า อิหยัง แบบว่า บ่เหมาะสมเพิ่นว่าแบบเด็กน้อยเว้าให้ให้เว้าว่าขอบคุณเออแต่บ้านเฮามันผัดบ่เคยเว้ากันเนาะพี่น้องมีแต่ว่าขอบใจแต่เด็กเล็กเด็กน้อยใหญ่ขึ้นมาก็ยังคันผู้ใหญ่เอาของให้เฮาก็มีแต่สอนเอาแม่ลูกสอนสอนเอาเอานำเพิ่นแล้วขอบใจเด้อลูกเด้อก็ยังว่ามีแต่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
อืมแบบว่า แบบว่าขอบคุณเอ อ ขอบใจเด้อบ่เอาหยังให้ก็ขอบใจเด้ อ
ฮะ มาฮอดนี้ก็
แบบว่าเคย
สิปิดคลิปแล้วพี่น้องสำบายดีเว้าหลายโพดแล้วกินข้าวก่อน